สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเข้าดูกล้อง EasyN Series H สาม ด้วยระบบ P ทู P โดยใช้คอมพิวเตอร์ ก่อนอื่นเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ไปที่หน้าเว็บ พี หนึ่ง ดอท EasyN ดอท คอม คลิกปุ่ม พี ซี ดาวน์โหลด กด Save As อันนี้เลือกเซฟไว้ที่ไหนก็ได้ แต่อันนี้เลือกเซฟไปไว้ที่ Desktop รอสักครู่ เสร็จแล้วครับ คลิกขวาที่ไฟล์ที่เราได้โหลดมา กดแยกไฟล์ จะได้โปรแกรม P ทู P Client คลิกขวา Run as Admin กด Next กด Next กด Next กด Install จากนั้นเข้าไปรันตัวโปรแกรม ต่อไปจะเป็นการเพิ่มกล้องเข้ามาในโปรแกรม คลิกที่รูปฟันเฟือง Password ว่างเปล่ากดโอเค ไปคลิกที่ปุ่มค้นหา กล้องจะเพิ่มเข้ามาด้านซ้ายมือ ต่อไปเป็นการ add area Area name จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ ในที่นี้ตั้งว่า Demo จากนั้นก็เลือกกล้องที่ค้นพบเอามาใส่ใน Area เลือกทั้งหมด กดปุ่ม Add อ่า ได้กล้องมาแล้วครับ สี่ตัว อันนี้ดับเบิลคลิกไปเพื่อตั้งชื่อ แล้วก็แก้ password ให้ตรงกับที่เราตั้งไว้กับกล้อง แต่ว่าถ้าเป็นจากโรงงานจริงๆแล้ว ผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เลย เพราะว่าจากโรงงานจะไม่มีการแก้ไข password password เดิมๆแอดมิน ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ เสร็จแล้วครับ ต่อไปไปคลิกที่รูปกล้อง จากนั้นลากรายชื่อกล้อง จากด้านซ้ายมือไปไว้ที่หน้าต่างตรงกลาง ลากแล้วปล่อยครับ คลิกลากปล่อย จะสามารถแพนซ้ายขวาก้มเงย หรือทะแยงได้ จากด้านซ้ายมือด้านล่าง ปุ่ม Control ลูกเล่นอื่นๆ จะเป็นพูดไมค์ฟังเสียง และการบันทึก ลองไปเล่นดูครับ ใช้ไม่ยาก สามารถปรับแบนด์วิดท์ได้ด้วยครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานง่าย ลูกเล่นดี ดีกว่าเข้าโดยตรงทางหน้าเว็บผ่านระบบเว็บเบราว์เซอร์ ครับ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ